อ๋อได้ยินชัดนะครับอ่าขอบคุณมากครับพี่ โอเคนะครับถ้าได้ยินชัดแล้วก็
ก็เป็นเป็นไลฟ์สดนะครับเพิ่ม
พอดี ช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นเยอะนะครับต้องต้องต้องไลฟ์สดด้วยนะครับ <laughs> ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับมามาดูเหรียญกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับ อ่าเหรียญสองบาทนะครับพูดพูดถึงเหรียญสองบาทนะครับ <coughs> เหรียญสองบาทรับซื้อนะครับ มีสามแบบนะครับ แต่ว่าแบบที่รับซื้อเป็นเหรียญนี้นะครับ หลายๆท่านน่าจะพอรู้บ้างแล้วนะครับแต่ว่า หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับแล้วก็มามารับฟังข้อมูลกันนะครับ <coughs> เหรียญสองบาทที่ผลิตออกมานะครับ สีเงิน ผลิตออกมาแค่สามปีพศนะครับจะมีปีสี่แปด สี่เก้าแล้วก็ปีห้าศูนย์นะครับปีห้าศูนย์เนี่ยเป็นเป็นปีสุดท้ายของสีเงินอ่าปีห้าศูนย์อ่ะผมรับซื้อนะครับสภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละไม่เกินสี่บาทนะครับปีห้าศูนย์ไม่แพงนะครับอันนี้ปีสุดท้ายนะครับพอเริ่มเป็นปีห้าหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับปีห้าหนึ่งกรมธนารักษ์เริ่มเปลี่ยนรูปแบบนะครับเปลี่ยนเหรียญเปลี่ยนเนื้อโลหะนะครับจากสีเงิน ปีห้าศูนย์นะครับกลายเป็นสีทองอันนี้เราเราพบเจอกันบ่อยนะครับ จำง่ายๆเลยนะครับก็คือ ปีห้าศูนย์นะครับเป็นสีเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ แล้วปีห้าหนึ่งเป็นสีทองรุ่นแรกนะครับหลังจากปีห้าหนึ่งนะครับจะเป็นสีทองหมดเลยนะครับถ้าใครใคร ที่ใช้เหรียญอยู่นะครับก็จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปเนี่ยจะเป็นสีทองหมดเลยนะครับก็คือปีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกนะครับจนถึงปีหกศูนย์ ปีหกหนึ่งนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็เป็นสีทองนะครับแต่ว่า มีการพบเจอเหรียญแบบนี้นะครับ อันนี้คือปีห้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับสองบาทชัดเจนนะครับสองบาทสีเงินสองห้าห้าเจ็ดนะครับเหรียญนี้ปกติจะต้องเป็นสีทองนะครับ ปีห้าเจ็ดปกติจะต้องเป็นสีทองนะครับแต่ว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับผิดพลาดจากกระบวนการผลิตแล้วก็มีหลุดลอดออกมานะครับ แบบเนี้ยนะครับเหรียญเหรียญผิดพลาดแบบนี้เหรียญผิดเนื้อแบบนี้เป็นเหรียญที่มีราคานะครับนักสะสมต้องการนะครับการตรวจสอบเหรียญนะครับก็คือตรวจสอบง่ายๆนะครับถ้าเป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไป อลองเอาแม่เหล็กดูดดูนะครับ <coughs> ถ้าเกิดว่าแม่เหล็กดูดติดอ่ะขายได้นะครับ แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าแม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับขายได้ผมรับซื้อเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ปีสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับ อันนี้เป็นปีสองห้าห้าเจ็ด รับซื้อเพราะว่าเป็นเหรียญผิดเนื้อปกติ ปีห้าเจ็ดจะต้องเป็นสีทองนะครับแต่ว่าเหรียญนี้เป็นสีเงินนะครับเป็นเหรียญที่หลายๆเพจหลายๆช่องนะครับก็ก็ทำคลิปรับซื้ออยู่นะครับ มีการพบเจอกันจริงๆนะครับการรับซื้อแต่ละเพจแต่ละช่องราคาก็ไม่เท่ากันนะครับอยู่อยู่ที่เจ้าของช่องเจ้าของเพจนะครับส่วนใครที่มีเหรียญแบบจริงๆนะครับมีเหรียญของแท้ อยากจะขายก็ลองลองตรวจสอบหลายๆที่ดูก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเหรียญมันมันไม่ได้พบเจอได้บ่อยๆนะครับ <laughs> อาจจะพบเจอได้แค่คนละครั้งนะครับอย่างมากนะครับ นี่นะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ อ่าโอเคนะครับสรุปสั้นๆนะครับ เหรียญสองบาท สีเงินรับซื้อเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับเราต้องสังเกตตรงไหนนะครับก็คือจุดแรกเลยนะครับ เป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปนะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นไปนะครับเป็นสีเงินแล้วก็แม่เหล็กดูดติดแบบนี้นะครับ ใครที่มีแบบนี้ก็ขายได้นะครับใครที่มีอยากจะขายนะครับถ่ายเป็นคลิปสั้นๆส่งมาให้ผมดูนะครับส่งมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับเพจ Saranrom Coin Fc นะครับ อ่าก็ก็มามาทักทายกันนะครับสามารถ สอบถามข้อมูลได้นะครับผมผมไม่ได้ทำไลฟ์สดมา ประมาณไม่ต่ำกว่าสองเดือนแล้วนะครับไม่ไม่มีเวลาไลฟ์สดนะครับก็ส่วนใหญ่จะทำคลิป ลงทางทางเพจนะครับคลิปสั้นคลิปยาวนะครับแล้วก็มีการโพสต์รับซื้อต่างๆนะครับ มีหลายๆท่านต้องการที่จะขายเหรียญนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะ จะไม่เข้าใจนะครับจะจะจะไม่ค่อยได้ดูคลิปนะครับแล้วก็ ยังไงอ่ะไม่เข้าใจนะครับว่ารับซื้อเหรียญแบบไหนนะครับก็ใครที่อยากจะขายมีเวลาศึกษาก็ลองลองดูคลิปศึกษาก่อนนะครับศึกษาให้เข้าใจนะครับแล้วก็ลองค้นหาดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแบบที่รับซื้อสามารถขายได้จริงๆนะครับ นะโอเคนะครับคลิปนี้มามาทักทายสั้นๆนะครับไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมาเยอะนะครับก็มีเหรียญ ในกระแสมาให้ชมกันนะครับเหรียญมีจริงนะครับเหรียญที่ช่องใหญ่ๆช่องเล็กๆเขารับซื้อนะครับมันมีจริงนะครับมีมีมีอยู่จริงๆนะครับพอดี พอดีผมมีตัวอย่างเหรียญจริงๆมาด้วยนะครับก็เลยนำมาพูดคุยแล้วก็อธิบายได้ค่อนข้างจะง่ายสักหน่อยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับมีราคานะครับใครที่มีสีเงินเยอะๆเช็คดูนะครับ ถ้าเป็นปีห้าหนึ่งขึ้นไปอ่ะ ขายได้นะครับขั้นต่ำ สามพัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปีสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ผมรับซื้อแค่ปีห้าศูนย์นะครับ นี่นะครับรับซื้อแค่ปีห้าศูนย์เหรียญละไม่เกินสี่บาทนะครับปีสี่แปด สี่เก้ายังไม่ได้รับซื้อนะครับ นะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ส่วนส่วนรายการรับซื้ออื่นๆ ผมก็ทำคลิปอธิบายไว้นะครับ หน้าเพจ Saranrom Coin Fc นะครับ โอเคนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันไลฟ์ต่อไป ไลฟ์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ